สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ช่องจันประพาสนะครับ จะสอนเกี่ยวกับการลงทุน สอนหาเงินออนไลน์ แล้วก็อื่นๆนะครับมากมายนะครับทางด้านอะไรบ้างครับ คุณจันประพัฒน์ครับ
วันนี้จะสอนหาเงินฟรีในแอป
ครับ แอปอะไรครับผม
ที่มันแจกตังค์ฟรีแล้วได้เงินจริงด้วยนะคะ
ครับขอดูหน่อยครับ
อันนี้เป็นชอบอะไรที่มันไม่ต้องลงทุนเดี๋ยวก่อนอื่น
ก็คือไทยเดลี่ใช่ไหมครับแอปนี้
ใช่ไทยไทยเดลี่ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ไหนนะถ้าเป็น Android มันจะต้องเข้า App Store ใช่ไหม
ครับผม
ค้นหา search หาไทยเดลี่
ไทยเดลี่นะครับ
เออ ไทยไดลี่ใช่ป่ะ
อ๋อไทยเดลี่ ครับผม
ไทยเดลี่
ครับ
แอปนี้ค่ะ แล้วก็เปิดเข้ามา
ปึ๊บ
มันเป็นแอปสำหรับอ่านข่าว แต่ในความเป็นจริงเราไม่ต้องอ่านก็ได้
ครับผม ครับ
แค่กดเข้าไปแล้วมันจะได้เหรียญ
ปึ๊บ ผมจะได้เหรียญไงคือผมเปิดฟีดอ่านข่าวปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มันจะมีระยะเวลาให้เราบอกว่าเออเราอ่านข่าวมาถึงนี้นะวงอะไรนะวงเหรียญน่ะมันก็จะหมุนเหมือนมันจับเวลาเราไว้ว่าสำหรับคนทั่วไปจะอ่านหนังสือกี่นาทีเรื่องนี้กี่นาทีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
คือแล้วถ้าเราใช้เวลาว่างๆเราก็ เลื่อนเลื่อนไหลๆหน้าจอไป
ครับ แล้วนี่แล้วผมจะได้เงินยังไงครับ
การได้เงินหลังจากที่เราได้เหรียญเห็นไหมเรากดรับตรงนี้
ครับ
ได้เหรียญอันนี้เขาให้14เหรียญ
ว้าว ยินดีด้วยคุณได้4เหรียญ
สิบ ใช่
ครับ
14เหรียญก็คือได้เงินอยู่ที่ เหรียญหนึ่งเท่ากับ1 บาท พอทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแลกเงิน เรากดมาตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ได้เงินจริงๆนะ
ก่อนที่ เราจะแลกเงินผมขอสอบถามหน้าตา UI หน่อยครับว่ามันมีอะไรบ้างขอ back กลับไปก่อนครับก่อนหน้าถอนนะครับ
ก่อน
อันนี้มันจะองค์ประกอบหน้าเนี่ยเราจะดูว่าเรามีเหรียญเท่าไหร่เราจะ
ใช่
สามารถแลกเงินอะไรได้บ้าง
เขาจะบอกเราว่าเราได้กี่เหรี้ยญ
ครับหน้านี เรามันมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างครับ ในหน้าจอของบัญชีอะครับ โชว์อะไรบ้างครับเช่น อยากรู้ว่าวันนี้เราอ่านข่าวไปอย่างเงี้ยครับแล้วได้เหรียญเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
มันจะบอกเนี่ยว่ารายได้วันนี้ที่เราได้ไปเนี่ยอย่างวันนี้พี่ทำอยู่287เหรียญใช่ไหม
ครับ ครับผม
รายได้รวมเท่ากับ24,305 บาท
ครับ
แต่รายได้จริงๆพี่ทำไปแล้ว34,305เหรียญ
ว้าว
อ่ะพี่ถอนเงินไปแล้วไงมันก็เหลือ24,305 เหรียญ
ทีนี้แล้วผมครับผม อ๋อคือถอนได้จริงใช่ไหมครับ
ถอนได้จริงถอนเข้าพร้อมเพย์
อา ทีนี้สาธิตให้ผู้ชมหน่อยว่าเราจะถอนเงินออกมายังไงครับผม
อ่ะถึงขั้นตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
พี่กดไปที่แลกเงินกดที่ถอนเงินแต่ อันเนี้ยแล้วเราก็ใส่ เบอร์พร้อมเพย์เข้าไป ยืนยันการ
ปึ๊บ
รับ
มีค่าธรรมเนียมไหมครับ
ไม่มี
อ๋อแล้ว
แต่อันนี้ 10,000เหรียญจะได้เท่ากับ10 บาท
อืม
ยืนยันแต่ว่า เขาบอกว่าวงเงินนี้พี่ถอนไปแล้ว
ปึ๊บ อ๋อ
คือขั้นตอนของมันก็คือว่ามันจะมีเป็น step
ครับ
step แรกก็คือ10,000เหรียญแลกได้10 บาท
อื
step ต่อไปก็จะเป็น50,000เหรียญแลกได้50
ม
บาท
ครับ
สำหรับคนที่ว่างงานอยู่ก็ ปั่นๆไปเลยทั้งหมดทั้งมวลนี้ทั้งโปรแกรมนี้จะอยู่ที่1,800 บาท
ถ้าสอบถามแทนท่านผู้ชมก่อนนะว่าถ้าเราครบ loop 1,000 บาทแล้วเนี่ยเราสามารถเล่น loop เดิมได้ไหมครับหรือว่ามันถ้า1,000
อ่า
บาทคือหมดก็คือหมดเลยครับ
ใช่ก็คือ มันจะเหมือนที่พี่แลกไป10 บาทแล้ว
ครับ
คือพี่ถึง loop เดิมพี่จะมาแลกอีก10 บาทไม่ได้พี่ต้องไป step ต่อไปคือพี่ต้องแลกอยู่ที่50
อืม
บาท
อ๋อทำไปเรื่อยๆ
ก็คือต้องทำได้50,000 เหรียญ
สมมติ สิ้นสุดที่1,000 บาทเนี่ยครับเราจะกลับมาที่10
ค่ะ
บาทได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้ละ
ก็คือจบละ
จบก็คือต้องถอนแอปทิ้งเลยใช่ไหมครับ
จบละ ใช่ก็คือหมดละ
อ๋อ
แต่พี่ก็ยังไม่ถึง1,000นะแต่พี่ลองถอนที่10
ครับ ครับ
บาทแล้วมันได้เงินจริงๆแล้วมันโอนเข้าพร้อมเพย์ถ้าเป็นแอปอย่างอื่นเขาจะต้อง เข้าโอน PayPal ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเข้าพร้อมเพย์เราได้เงินจริงเข้าบัญชีจริง
ครับ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมในช่องจันทพัฒน์
ยืนยัน
Channel หน่อยครับ
อันนี้สำหรับคนที่ช่องนี้สำหรับคนที่ไม่อยากลงทุนอะไรเลยแต่อยากได้เงินฟรีจากแอปพวกนี้พี่ก็จะมีมารีวิวเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ ว้าวน่าสนใจมาก ฝากอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กด Subscribe ช่องจันประพัฒน์ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ